ครับฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอครับ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเน้อล้างบ้านล้างเมืองแล้ว บ้านเมืองสะอาดแล้วก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับขอแจ้งพี่น้องไว้ก่อนว่าที่คุณหนานทำคลิปนะครับ ทั้ง 4 EP ของน้ำท่วมนะครับว่าจะมีอย่างครับ อยากให้ฮู้ว่าน้ำบ้านเฮามันท่วมจะได้นะครับเผื่อที่เปิ้นไปทำงานที่อื่นที่ไกลอยู่ต่างจังหวัดบางคนอยู่ต่างประเทศนะครับ จะได้หันว่าบ้านเฮาบ้านแม่ตืนนะครับเฮาลูกแม่ตืน จะได้รู้ว่าน้ำเนี่ยขนาดไหนนะครับ สถานการณ์เป็นไงพ่อแม่พี่น้องเป็นจะได้นะครับ เลยไทยให้ดูนะครับคุณหนานก็ฝากไว้นะครับ คิดบวกเนอะ บ่ต้องดราม่าสักอย่างนะครับ ก็คือ จุดประสงค์ก็อยากให้พี่น้องได้หันครับที่อยู่ที่ไกลที่อื่น จะได้หันบ้านเฮาว่า น้ำเป็นจะได้สถานการณ์น้ำเป็นจะได้คุณหนานก็เลยมาทำคลิปทั้ง 4 EP นะครับ เอาลงให้พี่น้องได้หันเนาะเป็นอยู่บ้านอื่นบ้านไกลที่อื่นที่ไกลบางคนอยู่ต่างประเทศก็จะได้หันนะครับ ก็เลยเอาลงใน YouTube ไว้นะครับ
ผมเป็นคุณครูถ่ายทอดความรู้เป็นครูสังคม ได้หมด มีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคมเชิญมารับชมช่องครูนานจ๊ะว๊ะ เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานจ๊ะว๊ะ เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานจ๊ะว๊ะ อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานจ๊ะว๊ะ
ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ สถานการณ์น้ำบ้านแม่ตืนอำเภอลี้จังหวัดลำพูน EP 4กับครูหนานครับ ตอนนี้น้ำลดแล้วครับ นี่ครับ แต่ก็ยังมีขังประมาณนี้ครับ นี่ ตรงโน้นก็ยังไปไม่ได้เตื้อครับ นี่ครับไปทางนี้ทำใหญ่ครับ น้ำลี้ยังค่อยๆไหลลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้ทางหมู่นี้แห้งหมดแล้วครับ นี่หน้าบ้านครูหนานก็แห้งแล้วครับ นี่ใครอยากรู้ว่าท่วมหนักขนาดไหนนะครับ ไปดูตอน EP 1หรือว่า EP 2นะครับ ที่ครูหนานทำแต่ตอนนี้ก็นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งเกือบหมดแล้วครับ นี่เอาเข้าไปส่งผู้ประสบภัยครับไปปุละ <laughs> ครับ อันนี้ต่างฝั่งที่จะไปบ้านนายมกันตีครับ นี่ แต่ก็ยังมีน้ำขังอยู่ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแต่ก่อนเป็นห้องว่าล้องครับ ล้องก็คือห้องน้ำที่มันจะลงไหลไปสู่น้ำลี้นะครับ น้ำที่มันออกมาจากที่เปิ้นทำนาตรงนู้นนะครับ มันไหลมานี่ คนแต่ก่อนเป็นห้องว่าล้องครับ นี่ แต่น้ำนี่ก็ยังขังอยู่นะครับ ออกไปโน่นก็จะเป็นแท้งของหมู่3นะครับ บ้านลุ่ม แต่คืนนี้ท่วมหมดนี่นะครับศาลานี่ยังขึ้นเลยครับ ที่คุณหนานยืนอยู่ตรงนี้แต่คืนนี้ก็คือ เกือบถึงเข่านะครับ ตาม EP 1 EP 2ที่คุณหนานทำไปนะครับ ตอนนี้น้ำลดหมดแล้วครับ ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ประสบภัยนะครับในแต่คืนนี้คือท่วมหมดเลย ถ้าท่านเห็นใน EP 1 EP 2ที่คุณหนานทำแต่คืนนะครับ น้ำไหลเข้าไปที่รถเครื่องจอดนั่นเลยนะครับ ไปทางหลังบ้านบนนี่หงรถคุณหนานท่วมหมด ถ้ารถจอดนี่ก็คือปอครับเกิ่งกันพุ่นนะนี่ครับ แต่ตอนนี้รถหมดแล้วครับ แต่คืนนี้ขึ้นฟุตบาทนี่นะครับ ขึ้นมาตรงนี้จนถึงบันไดขั้นแรกนี่เลยนะครับ แต่ตอนนี้รถก็ถือว่าดีนะครับ น้ำมันมาเร็วครับ มาเร็วแล้วก็แห้งเร็ว ประมาณนี้น้ำจะบะขังนะครับ ถ้าน้ำท่วมจะไม่ตื่นนี่ครับ เดี๋ยวคุณนายจะไปถ่ายให้ดูครับ อันนี้บ้านนายเย็นครับ ลงมาจากบ้านคุณนายแต่คืนนี้ตรงนี้นี่เปียงคอไปเลยนะครับนะครับ นี่ท่วมหมดเลยครับเนี่ย ดูวาล์วน้ำพุ่นนะครับ สูงบนพุ่นเลย นะครับดูวาล์วน้ำที่ท่านเห็นนะ แต่หลังตั้งหลังพุ่นมันต่ำมันก็ยังน้ำขังอยู่นะครับ ดูครับ นี่ครับ ตามปูนเป็นยังท่วมอยู่เนี่ยเป็นน้ำมันขังมันกำลังก้อยๆลงไปตามน้ำลี้นะครับ ดูวาล์วน้ำครับตะคืน เนี่ย มันจะประมาณนี้ครับนี่ ก็ตั้งคนก็ตั้ง ช่วยกันทำความสะอาด นี่ครับนี่น้ำนี่คุณหนานมาถ่าย อันนี้นะครับบ้านคุณหนานก็อยู่ถ่ายลายนี้นะครับ มันยังมีน้ำอยู่เลยนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เยอะแล้วไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทางเทศบาลทาง ผู้นำชุมชนทางอำเภอนะครับเพิ่งมาดูแล้วก็ แจกถุงยังชีพนะครับให้ ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน ตอนนี้ก็แจกถุงยังชีพไปแล้วนะครับ คุณหนานอยู่ที่นะครับ แยกแท้งบ้านลุ่มนะครับ นี่น้ำก็ยังเต็มไม่อยู่เลยนะครับ นี่ครับลุย หันจาก EP 1ที่คุณหนานขี่รถก็ครับ มันเคยท่วมเลยแต่คืนตรงนี้มาไม่ได้เลย อย่างน้อยต้องมี เปียงอกอะครับ นี่ครับ จะลุยไปดูตัง ทำให้ตื่นเพราะว่าบ้านดงครับ ไปเอาอย่าลุย รอดูนะครับ โอ้โหว้าวว้าวว้าว นี่ครับท่วมหมดเลยครับ นี่ครับท่วมหมดเลยครับ นี่ครับบ้านเจ้าบ้านท่วมหมดเลยครับนี่ เรามาดูตรงน้อยครับที่คุณหนานมา นี่ครับนี่ครับ นาอาจารย์เกียรตินิยม ดูเถอะครับ ท่วมหมดเลยครับ นี่อันนี้บ้านไอ้ไถ่ครับแล้วตรงนี้ไปก็ จะแยกไปทางบ้านลุ่มครับ เดี๋ยวไปดูทางหน้าต่อครับ นี่ครับบรรยากาศดีๆหลังจากน้ำท่วมครับ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอครับ ทางนี้ตรงหลวงครับที่เขามาถ่ายต่อมาครับโซนนี้บ่ท่วมครับ นี่โซนนี้บ่ท่วม นี่ ครับ เห็นไกลๆนั่นก็คือวัดแม่ตืนนะครับแล้วก็ถนน106ลี้ลำพูนนะครับใกล้ๆนั่นครับ แถวนี้ไม่ท่วมครับแต่นู่นครับน้ำลี้หันก็ครับ นะครับนี่คือน้ำลี้นะครับ จะท่วมตรงท้ายๆนะครับ ท้ายๆของที่นา นะครับแต่ตรงนี้ขึ้นมาไม่ถึงครับ โอ้น้ำลี้เยอะมากเลยครับดูครับ นี่คือน้ำลี้นะครับ เห็นเลยครับ มาละไทยนาอาจารย์เกียรตินิยมเมื่อดูเหียเพื่อนเฮ้ยดูเตอะ มันจะได้กลิ่นว่าเข้านี่ จากตะวาที่มีน้ำเลยครับดูเอาเองครับ นี่ นาอาจารย์เกียรตินิยมเนอะ เพื่อนเลิฟดูเลยเพื่อนเลิฟ <laughs> กลายเป็นที่ที่เขามาตกจำแล้วอ่ะ เพื่อนมาตกจำที่นาเนี่ยครับดู อ่านเพื่อนดู ไทยให้ดู นาท่านอ่ะ เจ้าบ้านมาตกจำแล้วอ่ะ บ่มีสักตัว ทางบ้านเป็นได้ห้องเยี่ยมมากก็ได้ สำหรับ EP 4 คุณหนานก็ฝากไว้แค่นี้เนอะน่าจะหมดแล้วครับ น้ำท่วม บ้านแม่ตืนหมู่ 3 อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ก็จะประมาณนี้นะครับคุณหนานไทยทอดคือ นี่จะเป็น EP สุดท้ายนะครับ EP ที่ 4 เนาะ ที่ลงไปเหมือนใจอย่างนะครับ คือ คนอยู่บ้านไกลบ้านไก่เนาะ ที่เปิ้นไปทำงานต่างจังหวัดเปิ้นจะได้หันว่า บ้านเฮาเป็นจะได้นะครับก็ บ่ได้มีเจตนาอย่างสักอย่างนะครับเจตนาก็คืออยากให้พี่ให้น้องได้หันเนาะ ว่า บ้านเฮาเนี่ยน้ำท่วมมันเป็นจะได้นะครับ แล้วก็มันท่วมหนักขนาดไหนนะครับเผื่อเปิ้นอยู่บ้าน ที่อื่นที่ไกลเปิ้นจะได้หันนะครับนี่ครับ เนี่ยครับ คือปี้น้องแม่ตืนได้หันครับ บางคนอยู่ปุ้นนะ อยู่เกาหลงเกาหลี อยู่ต่างประเทศตี้เปิ้นไปทำงานเซาะว่าหากิ๋นเนาะ เปิ้นก็จะได้หันว่าน้ำท่วมเนี่ยมันหนักขนาดไหนนะครับ ตี้ครูหนานทำลงไปทั้ง 4 EP ก็ขอหื้อคิดบวกนะครับ บ่ต้องคิดลบเนอะ คือว่าหื้อจาวบ้านได้หันว่า ตี้เปิ้นอยู่ตี้อื่นตี้ไก๋ เปิ้นก็จะได้หันว่าเฮาเนี่ย บ้านเฮาเป๋นจาใดนะครับ บรรยากาศเป๋นจาใดนะครับ อยู่ตี้ไหนตึงบ่ม่วนเต้าบ้านเฮาครับ คนแม่ตืน ไปอยู่ตี้ไหน 10 ปี๋ตึงบ่ม่วนครับ มันต้องมาอยู่บ้านเฮานะครับ มันถึงจะได้ฮู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ฮู้สถานการณ์เนาะ วันนี้ครูหนานก็ฝากไว้เต้าอี้เนอะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ แล้วเฮามาเจอกั๋นใหม่ใน EP ต่อไปว่าครูหนานจะทำเรื่องอะหยังนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ทำดีไว้หื้อลูก ทำถูกไว้หื้อหลาน อันนี้กำนายกไกลมาละ <laughs> ครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ วันนี้ลาไปด้วยบรรยากาศยามเย็นสวยๆ นะครับ ตอนนี้ 6 โมงป๋ายแล้วครับ สวัสดีครับ